ครับผมสวัสดีครับผมครับวันนี้ก็จะมาแนะนำอีกหนึ่งชุดครับสำหรับชุดสายปาร์ตี้ แบบครัวเรือนครับผมครับชุดนี้ครับ 16,900 บาทเท่านั้นส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับผมครับความพิเศษชุดนี้ถึงอะไรครับนี่ครับฉบับครอบครัวครับตู้เบส ใบเล็กเบาๆครับเล็กแค่นี้แต่เราก็เป็น 18 นิ้วนะครับผมครับได้พลังเสียงที่หนักแน่นแน่นอนครับสามารถยกคู่ผัวเมียได้เลยสำหรับชุดนี้หรือยกกับลูกได้เลยสำหรับตัวนี้ครับผมครับตู้กลางครับเราก็จัดเป็น 12 นิ้วให้เลยครับ AB 12 ไปด้วย 1 ใบสำหรับชุดนี้ครับไม่ว่าเป็นภายนอกภายในได้หมดครับเปิดภายในได้ความชัดของเสียงความกระชับของเสียงครับเปิดภายนอกสามารถเร่งแรงได้กระแทกได้สำหรับตัวนี้ครับไม่ว่าเป็นเบสก็กระแทกดีแหลมก็ตัวใหญ่ครับสามารถรองรับที่โล่งแจ้งผมเปิดได้เลยครับผมครับชุดนี้ได้สายไปด้วยเลยนะครับไปถึงลูกค้าแค่เสียบปลั๊กเส้นเดียวก็สามารถดังได้เลยครับผมครับในชุดก็จะมี Power Mix 1 ตัวครับผมครับตัวนี้มีฟังก์ชันครบครับไฟเป็นบลูทูธ เอฟเฟกต์ EQ มาครบครับในตัว mix นี้เรียบร้อยแล้วครับผมครับในชุดครับนี่ความพิเศษของมันครับได้ไมค์ไปด้วย2ตัวไมค์ลอยต่างหากครับผมครับสามารถร้องเพลงคู่ครับเพิ่มความสนุกเพิ่มความรักในครัวเรือนได้เลยสำหรับชุดนี้ถือว่าคุ้มมากกับชุด 16,000 กว่าบาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านท่านครับผมครับไปฟังเสียงครับผม
ไหนจะได้ก่ออยากจะขอน้อยเดียวหักน้องคนเดียวขอใจนิดหน่อยไหนจะได้ก่ออย่าให้พี่รอก่อนบ่ใจจะใจน้อยก็บ่ได้เอาแต่ใจให้พี่ได้ก่อให้พี่บ่ได้กาเอาใจน้องมาให้พี่ได้ก่อให้พี่ได้ก่อให้พี่บ่ได้กาเอาใจน้องมาให้พี่ได้ก่อ คนแบบนี้พร้อมจะให้ทุกอย่างพอหักนอกน้ำหมดทั้งใจที่มีถึงแม้มันจะด้อยอาจจะดูบ่ค่อยดีแต่คนที่มีใจความจริงใจให้พี่ได้ก่อให้พี่บ่ได้กาเอาใจน้องมาให้พี่ได้ก่อให้พี่ได้ก่อให้พี่บ่ได้กาเอาใจน้องมาให้พี่ได้ก่อ ขอเสียงตากล้องหน่อยพี่
เป็นไงบ้างครับตัวนี้ถือว่าเป็นชุดที่ตอบโจทย์สำหรับลูกค้าในที่ครัวเรือนเล็กๆครับผมอยากซื้อเครื่องเสียงไปปาร์ตี้ในครอบครัวครับปีใหม่สงกรานต์หรือดูหนังฟังเพลงในบ้านต้องการเบสแบบกระหึ่มแนะนำเลยชุดนี้ครับผมครับพร้อมด้วยฟังก์ชันหลายอย่างนะครับไม่ว่าเป็น mix ที่เป็นระบบบลูทูธเอฟเฟกต์ EQ ในตัวนี้ถือว่าคุ้มมากครับพร้อมด้วยครับได้ไมค์ไปด้วยเลยชุดนี้ครับผมครับตู้เบสเราก็จัดเป็น 18 นิ้วให้เลยครับ1ใบกลางก็เป็น 12 นิ้ว1ใบครับงานตู้เราเป็นงานไม้อัดทั้งหมดครับรับรองว่าใช้งานครับรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนแน่นอนสำหรับงานตู้ของเราครับผมครับโอเคครับฝากไว้ในชุดกับชุด 16,900 บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับผมคุณครับผม